สวัสดีจ้าพี่น้อง เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
พร้อมทีมงานคนพื้นที่มี
ไปใช้ยะ
มากมีประสบการณ์
ง านเลี้ยงงานเลี้ยง
พร้อมทำงานที่ติดพื้นที่ไม่หนีปัญหาเก้ากุมภาเลือกนายกเทศมนตรีตำบลโคกภูโปรดพิจารณากาเบอร์สองเลือกเบอร์สองเลือกอดีตนายก
แม่เจ้าเลือกเบอร์สไตล์แม่ เบอร์สามบอกบอกบ่ได้มันจ่ายจ่ายเงินหลายเบอร์โพด
เขามาจ่ายเงินหลายเบอร์โหดบ่ บ่เด็ดเอาหัวไปใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เลยแล้วโออีหลีดีแล้ว
ฮะ
บ่อีหลีดีแล้ว
ผู้ใดเบอร์ไหนมาจ่ายเงินเนี่ย
จักเบอร์ใดล่ะก็สิบ่ซุเบอร์เท่านั้นใส่อุ้ยสิเสือตัวนี้บ่คือซุมตัวนั้น
ตัวเจ้าว่างานนี่เท่เนี่ยกันยังไง
เข่งรถนี่
เออ
ใส่เข็มขัดไหมไทยละซ้ายจำจำ
หุ่นนะเอาอีปล่อยมันก็ใส่เกกอันนี้ละปล่อยโอ้ยเท่เป็นเท่ปะนี่นักแข่งรถท่านหนึ่ง
เปิดดากรถนี่
สิออกไป อันนี้สิพากันไปใส่ว่าที่สิพากันไปซื้อของก่อนว่ะ
ซื้อน้ำมาด้วยแม่แม่
ไปหาซื้อพวกน้ำอัดลมน้ำมวน
ติดมันอยู่ในรถหรอก
อ้าวแบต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 
ยังล่ะได้เลยย้อนเนาะ
ผมกับมันน่ะล่ะเบิ่งนั่น
ลูกผู้หญิงใส่ได้ย้อนเลย
เบิ่งส่วนปูส่วนย่า
เขาบอกยิ้มอย่างไปยืนไปยืนคู่กับลูกซ้ายเบิ่งนู้นน่ะ
คือหยัง
บ่ยืนคู่ไหม
ให้พ่อลูกนะพอ
เออ
ให้เลขรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ
เออ
ก็อยากเปิดหนี้บ่สิน
เอามากิน
ยืนคู่กันเลยดูเออป้าบ่แม่นโอ้เกือบสูงสมพอแล้วตอนนี้ไหนเออ ได้แล้วเออจักห้องหยังดอกอาซาเออ
อืม
เต้นคันเห็นเฮาเลยเห็นเป็นจังซั่น
เบิ่งในซองก็ยังบ่แจกจักอีหยังบ่อีหยังเด้อยากได้ฮอดอยากได้ฮอดซองโอ๊ยบ่บ่แจกซองบ่กล้ามาแล้วเพิ่นได้บอกอาผู้เพิ่นว่าเพิ่นบ่แจกซองก็บ่กล้ามาแล้วเนาะเพิ่นบ่เชิญว่าเจ้าว่าคือแจกบ่ครบพระเจ้าว่า
ห้อง
ผู้คบผู้บอนล่ะกับผู้ใดคือว่า
อันผู้ใดบ่ครบก็ผู้ใดขาดตกบกพร่องก็ต้องขอตกกราบขอโทษขออภัยเด้อมามาม่วนมาซื่นนำกันเด้อครับเด้
ซองบ่ฮอด
อ
ซองบ่ฮอดก็มาได้
ซ้อมบ่ฮอดก็มาโลดอย่าเพิ่งว่า
ซองบ่ฮอดก็มาได้เพราะว่ามีกล่องอยู่หน้างานอยู่
พร้อมทีมงานคนดี
เราบ่ได้ว่าเอาเงินคนเดะเดี๋ยวนี้เราอั่นผู้ใดอยากมาก็มาเลย
ลุย
บ่แม่นคือ
บางเทื่อบ่ฮอดบ่ถึง
บ่ฮอดบ่ถึง
บางเทื่อก็บ่อื้อบ่แก่นปานใดก็บ่กล้า
อันแค่แจกซองนี่แจกให้เพิ่นมาซื่อๆเดะเพิ่นสิอั่นใส่บ่ใส่บ่ได้ว่าเดะ
เชิญเชิญเชิญมาร่วมมาม่วน
เชิญ
ฝรั่งน้อยรุ่น
พลังลม
ฝรั่งอยู่ไสล่ะ
ฝรั่งน้อย
นี่พูดถึงมื้อนี้คันแม่นสิเอาอันเต็นท์มาก่อนก็ตอนแลงนี่กายอิหยังก็หยุดเบิด
ฮะ
บ่กายก็หยุดว่ะ
ได้อยู่ดอกอันลินั่นนารินยังบ่ว่างนารินต้องไปเติมแก๊สต้องหยัง
แม่นน่ะลินไปเติมแก๊สไปซื้อของ
มันขาดรถ ถ้าแม่นบ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็เอาเต็นท์นั่นอยู่บ้านเจ้าของมากางของครัวก่อนก็ได้
นำกัน ค่อยค่อยเตรียมไปทีละนิดทีละหน่อย
อืม
แต่มื้อนี้รถเราบ่ว่างเด้รถสิแล่นเมือง
งานอยู่อุ่น งานอยู่อุดรไอ้แค่ก็บ่ต้องไปก็ได้ก็มาเคลียร์งานมาถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำ
อืม
อยาก
คันแม่นให้ไปนั่น
แล้วจากงานกาฬสินธุ์น่ะจะไปรับหลามานอนนอนเรือนแล้วจั่ง
แต่ว่ากสิณก็ใกล้ใกล้นี่
หั้นแหล้ว เพราะตอนแรกไปอุดรมันไกล
อืมบักหลาบักหลาไปนำรถ
อ๋อจบอ๋อ จบจากเออก็พอดีแล้วพ่อปอสิบ่ได้ไปพ่อปอสิได้เฮ็ดให้ที่แรกแค่ว่าจะให้พ่อปอไปวันที่สี่นั่น
เออ
บ่ต้อง แต่บ่ต้องไปก็คือ อั่น ไปแค่ อั่น มื้อแลงก็จั่งมา แล้วจั่งมา
เพราะว่ามันสิได้เคลียร์นำงาน
เพราะว่าสิได้มาถ่ายคลิปแหน่แล้วก็ได้ไปเอาเต็นท์ได้เอานู่น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บักห่าเอ้ย
ตะกร้อเด้อบ่แม่นบอลเล่เด้อนั่น
เพิ่งเพิ่งไปเปลี่ยนมาอยู่เดะนั่น
เออ แฮงหัวต้องไปเปลี่ยนใหม่ฝ่ามันมีห้อยเด้อถอน
ซั่นก็ให้ต่ออยู่เฮ็ดงานกับอาแคทก็อัดคลิป
ก็คือ พ่อปอก็สิได้หนึ่งแหละกางเต็นท์สองล่ะ ได้ไปเบิ่งเนื้อนู่นนั่นนี่หลายหลายอย่าง
ของนั่นของนี่มันหลายอย่าง
แม่น
แล่นหลายทางมันต้องค่อย
เพราะว่าคันเฮ็ดคันอิหยังเตรียมก็คือตั้งแต่วันที่ห้า
คันเจ้าภาพบ่อยู่มันก็
วันที่สี่เนาะตั้งแต่วันที่สี่ไป
สิยาก
จนฮอดวันที่หก
อั่น วันที่ อั่น วันที่ห้าจั่งไปรับหล้า วันที่ห้าตอนเช้า
อืมมันสิหาจั่งให้อาแคทแล่นไปรับ
อยู่กาฬสินธุ์น่ะ แล้ว
แล้วจบจากกสิณ
จั่งไปรับ
จบจากกสิณก็นี่ ปกติย่างตลาดก็ไคอยู่ดอกย่างตลาดใกล้ใกล้
แม่น เออเพิ่นมาทำความสะอาด
แต่ว่า
ก็
ที่มือนี่ล่ะลูก
ก็พอดีแหละ
แต่ว่าบันไดหันบันไดพุ่นละ
ของของในห้องออกเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วมีแต่รูป แล้วก็อันนี้ผ้าปูกับอันผ้าที่คลุมเตียงเอาออกไว้เลยเดี๋ยวสิแล้วก็จั่งมาปูผ้าปูที่นอนวันที่อันนั้น ที่ห้าเลยปูไว้เลยก็ได้ทำความสะอาดแล้วก็ปูไว้เลย
บ่เดี๋ยวซุมเขาไอ้แค่เฮ็ดก็ได้เพราะว่าจั่งได้อัดคลิปอัปเดตให้แม่แม่เบิ่งนำ
นั่นล่ะ แม่แม่ก็
แม่น
ตอนนี้ก็ของอีแม่พอมีผ้าปูสีน้ำตาลอยู่ของอันของบ้านเราแต่สีเขียวผ้าปูตัวนั้นแม่นบ่วะน่ะของแม่นางน้อยหรือเปล่า
ที่มานั้นบ่
แต่ บ่มันมาแต่โดนแล้ว
มาแตะเฮียงที่กับผ้าห่ม
แต่หึงแล้ว เพราะ
กับผ้าห่ม
อืม
ว่ามาชุดเดียวกันของของของยา
น่ะ อยู่กับผ้าห่มนั่นล่ะผ้าปูที่นอน
ของบักหล้านี่ซื้อหยัง
กระตัวเพิ่นส่งมานี่แม่นบ่ลูก
เพิ่นส่งมาให้แล้วเพิ่นจัดการให้เบิดแล้วว่าสิซื้อแต่ว่าเพิ่นส่งมาแล้ว เพราะว่ามื้อนั้นบ่ไปหาซื้อไง
บ่มาฮอดหรือยัง
ตัวใด
ของบักหล้าห้องบักหล้าน่ะ
มาแล้วก็ของแม่ตุ๊กนั่นเด้
ตัวแม่ตุ๊กนี่แม่นบ่ห้องบักหล้าอ๋อโอเค
แม่น ของน้องปามผู้ใดซะ
ของน้องปาล์มน่าจะของ น่าจะแม่มนต์อนันต์หรือเปล่าอีกชุดหนึ่งอะที่กำลังมา
ต้องขอบคุณหลายๆเด้อครับความฮักความแพงเด้อ
นี่
แต่สิหาคำแรกมาขอของส่ง
ก็ได้ได้ครบแล้วเนาะทั้งผ้าปูที่นอนทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนี้ก็เกือบสิครบซุอย่างแล้วล่ะ ข้างใน
ลงบู
ขาดอิหยังบ่
ว่ามาแล้ว
ผ้าอันที่เฮาอันปูอันวางของหม้องห้องโถงยังบ่มีเด้ต้องไปเอาสาดเด้อผ้านะที่วางของพวกผ้าห่มผ้าเสื่อตอนเราขึ้นเรือนขึ้นหยัง
เป็นโต๊ะบ่แม่ เอาเป็นโต๊ะบ่ให้เพิ่นมาให้เพิ่นจัดโต๊ะให้นำ
บ่เอาผ้าหยังก็ได้มาปู
ผ้าอันนี้นี่บ่ เขาเอิ้นผ้าหยังเกาะ ปูเดินบ้านน่ะคล้ายคล้ายพวกพรมพวกหยัง
โต๊ะกลางน่ะบ่
ผ้าพรมผ้าหยัง
เป็นพรมบ่
พวกคล้ายคล้ายพรมนี่แม่นบ่
พรมมันสิสั่งสั่งบ่ทันเดะนี่สั่งพรมไปในเมืองก็เบิ่งว่า
บ่มันเป็น เอาผ้าอิหยังธรรมดาก็ได้มาปูมา
เอามาปูให้เป็นค่าของบ่เอามาสิ
บ่ยากเดี๋ยวบอกร้านเขาเอามาปูให้ร้านดอกไม้เขามาปูให้
บ่ยามนั้นก็ต้องเอา
แต่ถ้าบ่มีเราก็เอาสาดมาปูก็ได้
เออ
บ่ยากดอก
มันง่ายง่ายเพราะเรา
อืม
ชิลชิล
สำหรับพี่น้องจั่งซั้นคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ไปซื้อน้ำนะครับ
อ่า เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นว่าจะไปซื้ออิหยังอิหยังแหน่เนาะ อัปเดตกันอีกทีตอนนั้น。